พอเรามีจิตรู้ขึ้นมาเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยเป็นคนละอันกัน ร่างกายมันนั่งอยู่ จิตเป็นคนรู้ร่างกายมันหายใจอยู่จิตเป็นคนรู้นะอยากลองไหมจะพาดูนะ ต่อไปนี้ลองลองนั่งนะ แล้วรู้ลมหายใจ กำหนดจิตไปไว้ที่ลมหายใจเลย อ่ะพอก่อน ถอยออกมา ซึมไหม เกือบทั้งห้องซึมนะสมาธิอย่างนี้เป็นโมหะนะโมหะสมาธิเป็นมิจฉาสมาธินะ เอาใหม่ยิ้มหวานๆก่อน ยิ้มหวานๆคล้ายๆการล้มกระดาน ไอ้ของที่ทำผิดอยู่จะได้หายไปสังเกตไหมใจตอนนี้ผ่อนคลายนะใจขณะนี้สบายๆ อย่าขยับใจนะใช้ใจอย่างนี้แหละ เห็นร่างกายหายใจอย่าไปดูลมนะดูร่างกายทั้งตัวเนี่ยมันหายใจด้วยใจที่สบายๆลองดู เห็นร่างกายหายใจด้วยใจที่สบายๆ รู้สึกไหมว่าไม่เหมือนกันสมาธิสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะ ทำสมาธิอย่างหลังเนี่ยให้มากนะ มันจะเป็นสภาสมาธิชนิดที่รู้ตื่นแล้วก็เบิกบานรู้สึกไหมใจมันผ่อนคลาย มันรู้มันตื่นมันเบิกบาน แล้วสังเกตไหมร่างกายมันนั่งอยู่ร่างกายมันหายใจอยู่ใจเราเป็นคนดูอยู่สังเกตดู อ้าวยิ้มหวานก่อน ต้องยิ้มหวานก่อนนะอย่าลืม ทำไมต้องยิ้ม ในอภิธรรมสอนนะ ว่าความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิยิ้มหวานหวานมีความสุข นะ แล้วพอมีความสุขแล้วนะ เห็นร่างกายมันยิ้ม เห็นร่างกายมันหายใจเห็นร่างกายมันพยักหน้า สังเกตไหมกายกับใจมันคนละอันกัน เนี่ยร่างกายมันพยักหน้า เห็นร่างกายมันหายใจไหม ค่อยๆดูนะตัวนี้สำคัญเลยนะ ถ้าเราเห็นร่างกายมันหายใจใจเราเป็นคนดูเนี่ยเรียกว่าการแยกรูปนาม อะไรเป็นรูปร่างกายเป็นตัวรูปอะไรเป็นนามใจที่เป็นคนรู้เนี่ยเป็นนาม การแยกรูปนามเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นของการเจริญปัญญา ถ้าแยกรูปแยกนามไม่ได้นะ เจริญปัญญาไม่ได้ งั้นการเจริญปัญญาขั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาชื่อว่านามรูปปริเฉทญาณ นะปัญญาขั้นที่หนึ่งนามรูปปริเฉทญาณแยกรูปนาม เห็นร่างกายมันหายใจใจเป็นคนดูเห็นร่างกายนั่งร่างกายเดินร่างกายยืนร่างกายนอนใจเป็นคนดูค่อยๆฝึกไป